สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับกล้องสองพระสยามอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์สุพัฒน์มั่นเขียววิทย์นะครับคนสุโขทยัยก็วันนี้จะให้มาดูพระได้บุชามาจากชาวบ้านกับผู้ปกครองนะครับพระที่ได้มานี้ผมไม่ได้มาได้ได้เอามาไม่ไม่ไดเอามาจากทีเออ่เสียนพระหรือเชียนพระ ผมก็จะรวบรวมจากมรดกทอดมาแล้วก็แล้วก็สะสมจากชาวบ้านนะครับก็จะให้กับท่านรุชุมดูนะครับทีนี้พระที่ได้มาเนี่ยอยากจะให้ผู้อนุรักษ์แล้วก็มาเผยแพร่ให้กับผู้ที่ชอบในการสะสมพระนะครับก็จะให้ดูเออ เก่าจริงไหมก็โทรมาพูดมาคุยกันมาดูกันได้ดนะครับเราจะหด้ชมอีะครคลิปนี้ก็จะให้ท่านชมพระนะครับอันนี้จะเป็น เนื้อชิ้นนะครับเนื้อชินทั้งหมดเลยเนื้อชินกันนะครับก็ได้สะสมไว้นะครับองค์ใหญ่นี้องค์ใหญ่นี้ก็เป็นลีลากล้วยตากหรือฝักดาบนะครับแล้วแต่เห็นไหมเนื้อเนื้อแบบนี้เนี่ยถ้าใครบอกว่าของเรียนแบบก็ลองเรียนแบบมา นะครับเรียนแบบแล้วก็เอามาขายผมผมซื้อนะอย่างเงี้ยเนื้อระเบิดเถิดเทิงเนื้อเป็นหนังทังคกอย่างเงี้ยต้องทําอย่างเงี้ยทามานะครับผมซื้อนะไม่แค่ผมไม่ซื้อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็ดูนะละพระเขาเออแล้วมีเนื้อเกินมีอะไรเยอะนะนะีอันนี้อันนี้น,นี่อยู่ในกล่องนี้อ๋อมีหลงอยู่องค์หนึง่งอันนี้เนื้อดิน Uh, <meio> เนื้อดินอันนี้ของเมืองครของเมืองในเนื้อดินนะครับเนื้อดินก็จะเหมือนกับอิฐโบราณโบราณตามโบราณสถานวัตถุน <blur> นี้เนื้อชิน <advisory> อันนี้เป็น,ชน,นเนชตุพน,น,น,เ,นเนื้อระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมเนื้อระเบิดเนื้อเนื้อชินเงินนะครับเนื้อจะระเบิด อันนี้ก็พร,ร่วงของเมืองเนื้อชินนะครับอนี่เนื้อชินเนี่ยครับส่วนมากถ้าของทันยุคอะก็จะมีไม่รวมเกิดขึ้นมาอย่างไงแบบเอ,อน,น,เน้ําอะน้ํเน่าเหนียวอะขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาก็จะมากัดเนื้อผิวพักของเขานะครับก็วันนี้ อ,องนี้ก็ระเบิดอ,องนี้เรียวกว่าบางคนก็เรียกพระตีกายอะไรอย่างงี้นะหรือพระสามนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นพระเนื้อชินนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเนี่ยครับบางคนก็เรียกไม่รู้จักก็เรียกพระสามก่อนเพราะว่ามีสามองค์เนี่ยแต่จริงๆแล้วพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์พระนารายทรงปืนนะครับนี้จะยืนแต่ถ้าเป็นตีกายพระสามที่บางคนก็เรียกพระ พิมพก็ลอกรกะแตอันนั้นอันเนี้ยพระโมกขลาสาริบุตรเนี่ยจะนั่งแต่อันนี้จะยืนนะครับอ่านะครับนี่เรียกว่าพิมพ์พระนารายทรงปืนนะฮะอันนี้เป็นเนื้อชิ้นนะครับสวยนะฮะเนื้อระเบิดส่วนมากเนี่ยผมผมจะได้เนื้อแบบประเภทระเบิดระเบิดมาเยอะนะจะเป็นของที่เขาเก็บเก่านะครับนี่อันนี้ก็ นี่เป็นพิมพ์ของสุขโขทัยนะครับยอดขุนมคนะครับนี่ยอดขุนมคดูเนื้อดูเนื้อระเบิดหมดเลยเห็นไหมเนี่ยส่วนมากเนื้อจะระเบิดอันเนี้ยองเนี้ยผมผมหาไม่เจอไม่รู้ว่าพระกุไไนนะฮะแต่เป็นพระกุแน่นอนนะแต่อันนี้เป็นของสุขโขทัยนะ ยอดขุนพลเหนือจะระเบิดกุจะมีกุเขาพนมเพิงแล้วก็กเุเตาทุเรียงนะครับแล้วก็มีนี่ของลบบุรีอีกเ,อเนี่ยคล้ายๆกันงนี้แหละครับนะซุมซ้มซุ้มซุ้มข้างบนเนี่ยซุ้มเรือนแก้วเนี่ยแต่ทีนี้ตรงเนี้ยซุ้มเนี่ยจะคล้ายกันบนี่บางทีครอบตรงนี้ไว้เลยนะครับยาวออกมานี่ อันนี้เขาจะไม่โผล่นะมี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 หลายมีหลายพิมพ์นะครับเห็นไหมพระเนี่ยเนื้อเก่าอ้าวทีนี้อันนี้อันนี้ก็เช่นอยู่กันมีทั้งของลบบุรีมีทั้งขไทยของขไทยก็มีกุสารจิตกุเขาพนมเพิงของลบบุรีก็มีนะครับอันนี้ก็ดูกันนะอันนี้จะเป็นกุไหนก็ผมไม่การันตีนะฮะแต่ก็สะสมไว้นานแล้ว นะครับจะมีขาบไขขาบอะไรนะครับไม่ออกนะฮะเนี่ยพวกนี้มัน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 ไม่ใช่ของใหม่นะครับเนี่ยเคลียร์เคลียร์ย่างเงี้ยเขี่ยไม่ออกนะครับเพราจะติดนะฮะเนี่ยพวกนี้นะเนี่ยนะครับเป็นไข่ไอ้ไอดินแดงอย่างเงี้ยมันก็ออกแต่ที่เป็น ไอ้ที่เป็นก้อนๆที่เป็นไข่ขาวมันจะไม่ออกนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตนี้ไม่แน่ว่าเป็นกุหรือเป็นของหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อกลวยก็ะทำนะแล้วก็นี้นี่ก็เนื้อชิน้น อันนี้จะเป็นพระศาสดานะครับพระพิมศาสดานะพิมพ์ศาสดาน,นี่ก็ของเขาพนมเพิงนะเห็นไ,ไหมคล้ายๆก,กับยอดคุณพลเหมือนกันนะครับนะคล้ายกันแต่อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ศาสดานะน,นี่ก็จะมีสี่องค์นะครับศาสดานะขอท่านชมดูกัน ว่าพระที่ผมเก็บเนี่ยมันถึงยุคไหมนะครับเนี่ยเนื้อระเบิดเถิดเทิงอะไรเงี้ยเนี่ยเนื้อจะระเบิดส่วนมากเนื้อชินเนี่ยจะระเบิดนะครับจะระเบิดน้อยจะระเบิดมากเท่นั้นแหละนะถ้าถ้าถ้าผสมดีบุกมากๆมันก็จะระเบิดมาเงี้ยฮะแล้วทีนี้ถ้าใส่อย่างอย่างพระองี้เอออันเนี้ยไม่ค่อยระเบิดนะ ก็อาจจะใส่ตะก,กัวมากกดิบุกอะไรอย่างงี้ครับเห็นไหมฮะเนี่ยส่วนมากจะระเบิดอ่ะก็ให้ชมกันนะครับก็มีพระหลากหลายนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยคือก็มีหลายองค์อย่างเงี้ยครับคือเราก็แบ่งปันกันถ้าใครอยากจะบูชาเช่าซื้อไปเ,อเป็นพุทธคุณในการไปขึ้นคอนะครับ เป็นให้เกิดพุทธคุณเอ่อให้ปกปักรักษาคุ้มครองก็โทรมาพูดมาคุยกันเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ